ผมยาวๆอยู่นำโค้ง เวลารถเลี้ยวโค้งไปปึ๊บมันเนี่ยโค้งไปปั๊บเห็น แต่ว่าเราบ่ปาก เมียเราก็บ่ปาก ลูกก็บ่ปาก จนเราขี่ไปเรื่อยๆปึ๊บน้ำมันมันไกล มันก็ลดลงไหล สวัสดีครับช่วงเช้าๆวันนี้นะครับมาพบกับ ช่วงประสบการณ์ขนคิงลุก หลังจากที่ห่างหายไปเกือบจะ นานพอสมควร นะครับ ก็ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปยาวๆลงเท่าไหร่เพราะว่าก็ ทั้งทำงาน ทั้งตัดคลิปนู่นนี่นั่นโอ้หลาย หลายอย่างครับผม วันนี้นะครับก็จะมาเล่าประสบการณ์ ขนคิงลุก <coughs> ระหว่างที่ ทำการสอน ประสบการณ์นี้นะครับมันก็จะเป็นประสบการณ์ที่ ผมเนี่ยกับนักเรียน ก็ได้พูดคุยกัน ระหว่างที่เรียนขับรถก็ได้มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การเห็นผี ว่าไปเจอ อีหยังมาบ่ประมาณนี้นะ วันนั้นเนี่ย ผมสอน ภาคปฏิบัติรถยนต์นี่นะครับก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามกว่าๆนี่แหละ ก็พานักเรียนออกถนนจริง ก็เปิด The Ghost Radio ไปเรื่อยๆครับไปฟังไปนำกันวิ่งออกไปบนทาง กาฬสินธุ์ ลัดไปทางโกสุมพิสัย ผมก็เว้าเรื่องผีให้นักเรียนฟังไปนำแน่นี่นะ ก็คือจังที่ผมมาถ่ายทอดลงในช่องนี่แหละ แล้วที่นี่ มันมีจังหวะ หนึ่งที่แล่นผ่านงานศพ งานศพที่ว่าเนี่ยมันก็ตั้งล้ำเข้ามาใน เขตของถนนผมก็บอกนักเรียนว่าโอเคให้ระวังเด้อมันสิมี คน เพราะว่ามันมีงานบุญงานบวชงานศพพวกนี้มันก็สิมีคนเดินผ่านไปนู่นนี่นั่นก็ให้ระมัดระวังประมาณนี้นะครับ แล้วจู่ๆเนี่ยระหว่างนั้นนักเรียนก็ เลยก็นั่งนิ่งไปเนาะ ก็นึกว่านักเรียนโอ้คือสิตั้งใจแท้นู่นนี่นั่นประมาณนี้ แล้วสิ่งที่ตามมา <coughs> หลังจากที่ เงียบไปสักพักหนึ่งก็เป็นกลิ่น ทุกคนต้องเคยได้กินน้ำอบ บ่แม่นกินน้ำอบดอก กินคือจั่งแป้งที่ ประมาณแบบว่าผู้เฒ่าเขาเจ้าใช้กันนะครับ แป้งโยคีหรือแป้งหยังจักอย่างนี่แหละครับ กลิ่นมันสิเป็น คล้ายๆกลิ่นคนแก่นะครับกลิ่นผู้เฒ่า ก็เริ่มได้กลิ่นอ่อนๆนี่แล้วก็ ฟุ้งเต็มดังเลย ในรถนี่นั่งปุ๊บกลิ่นแป้งนี่เต็มปุ๊บ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้นี่บ่ได้กลิ่นหยังเนี่ย เพราะว่ารถฝึกของผมนี่มันสิมีน้ำหอมอยู่ สิฮู้ว่ามันเป็นกลิ่นอิหยังหลังจากที่พากันได้กินปุ๊บนี่ ผมก็เลยถามนักเรียนเนาะว่า อัน เธอได้กลิ่นอิหยังบ่ นักเรียนก็เลยบอกว่ากิน น้ำอบ กินน้ำอบกินน้ำหอมกินคือจั่งผู้เฒ่าแม่นบ่ครูว่าซั่นนักเรียนว่า ผมก็เลยบอกว่าใช่ๆๆตอนนี้ครูได้กลิ่นนี้อยู่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่เลยว่าอย่างงี้นะ นักเรียนก็เลยบอกว่าโอ้ครูบ่ต้องย้านดอก ครูบ่ต้องตกใจดอก นักเรียนบอก มื้อเช้านี่ หนูน่ะ เว้ากับ คุณยาย บอกว่ามื้อนี้หนูสิไปเรียนเด้อ หนูสิไปเรียนขับรถ กลับไปเบิ่ง ไปแยงหนูแหน่เด้อ ประมาณนี้นะครับ หนูก็ได้กลิ่นแล้วคือกัน หลังจากที่ เว้ากันปั๊บนี่ อยู่ซื่อๆนี่จน กลิ่นน่ะมันก็หายไปเลยเด้อครับ หายไปคือจั่งมัน ชัตดาวน์ไปเลยจั่งซี้ ออกจาก หูดังไปเลย แล้วก็บ่ได้กลิ่นนั่นอีกนักเรียนก็เลยบอกว่าที่ก่อนหน้านั้นน่ะที่หนูเลื่อนเรียนน่ะ ก็เพราะนี่ล่ะ พอดี คุณยายเนี่ย เลาเสีย ก็เลยจัดการงานศพนู่นนี่นั่นก่อนอยู่ พอจัดการงานศพแล้วนี่หนูก็เลยมาเรียน มันก็เลยเป็น เรื่องแปลก อย่างหนึ่ง อะไรก็จบไป เรื่องหนึ่ง บัดทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งนี่ก็จะเป็นเรื่องของคุณพ่อ สมยศ เรามาเรียน เราเป็น บุคลากรอยู่โรงพยาบาลจิตเวช อยู่โรงพยาบาลจิตเวช <coughs> แล้วเลยมาเล่ามาบอกสู่ฟัง ว่ามันมีเทื่อหนึ่งเนี่ย เราไปเที่ยวเชียงคานนะว่า ไปเที่ยวเชียงคาน แล้วเราก็จับ GPS แล่นไปอ่ะ ก็ออกบ้านประมาณดึกๆเนี่ย เราว่า GPS อยู่ซื่อๆมันก็พาแล่นไปทางใดบุ ลัดเลาะไปนำป่าเนี่ยเลี่ยมไปทางซ้ายทางขวามีแต่ป่าอย่างป่านแล้วก็ไปมีลูกชายเรา มีเรา แล้วก็มี เมียนะ ก็ลูกชายก็เป็นคนขับ เบิ่ง GPS ไป ระหว่างที่เราขี่ไปนำทางเนี่ยเราเห็นผู้หญิง เห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดขาวๆผมยาวๆอยู่นำโค้ง เวลารถเลี้ยวโค้งไปปึ๊บมันเนี่ยโค้งไปปั๊บเห็น แต่ว่าเราบ่ปาก เมียเราก็บ่ปาก ลูกก็บ่ปาก จนเราขี่ไปเรื่อยๆปึ๊บน้ำมันมันไกลมันก็ลดลงหลายอ่ะเราเติมมาเต็มถังมันลดเรารู้สึกว่ารถอ่ะ ลูกเราว่าน้ำมันมันลดลงหลายเดี๋ยวเขาเป็นหยังคือขี่บ่พ้อบ้านคนบ่พ้อรถสวนมาบ่พ้อนั่นจักเที่ยประมาณนี้นะครับ แล้ว ลูกชายเราก็เลยบอกขึ้นมา อีพ่อ ระหว่างนี้เราขี่มาเนี่ย เจ้าเห็นคือเจ้าข่อยเห็นบ่ว่าซั่น ข่อยเห็น ผู้หญิงนี่ยืนนำโค้ง สุโค้งเลยแต่ว่าผมบ่ปากอิหยัง พอบอกจบปึ๊บ ผัวก็เลยบอกว่า พ่อก็เห็นคือกัน อยู่ซื่อแม่ก็เลยบอกขึ้นมาว่า แม่น่ะเห็นคือจั่งเขานี่ สิพยายามแบบถือ แล่นนำรถแล่นตามรถประมาณนี้นะครับ แม่ก็เลยบอกว่าเอาสิเราบ่ต้องไปข้างหน้าต่อคันไปข้างหน้าต่อถ้าเกิดว่ารถเราเบิดน้ำมัน มันสิอันตราย เรากลับทางเก่าซะ เรากลับทางเก่าซะ เราก็เลยพากันแล่นหันกลับรถปึ๊บแล่นกลับทางเก่า แล้วก็เราก็ทะลุออกมาหาเส้นหลักได้ ระหว่างที่แล่นกลับน่ะก็พ้อ แม่หญิงคือเก่าเลยครับ แม่หญิงผู้นั้นน่ะ ก็ยืนชี้มือชี้นิ้วแบบ ให้กลับไปทางเก่าประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราขี่รถออกมาจาก จุด หม้องนั้นได้ปุ๊บเราก็ เข้าสู่เส้นหลักแล้วก็ไป ถึงไอ้ เชียงคาน อย่างสวัสดิภาพและปลอดภัย ที่นี่ก็จะเป็น EP แบบสั้นๆนะครับ บ่ยาวเกินไป นะครับก็เป็นเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเนาะนะครับผมก็รับฟังมาประมาณนี้ ก็มาเล่าต่อในฉบับของเจ้าของ นะครับ เดี๋ยว EP หน้าสิเป็น EP เกี่ยวกับวัด เป็นประสบการณ์ของผมเองนี่นะครับผมที่ได้ไปเข้าค่ายอยู่วัดวัดหนึ่งอยู่ในจังหวัดขอนแก่น มันสิหลอนมันสิเฮี้ยนปานใดฝากติดตาม ฟังนะครับใน EP ต่อไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ อยากให้ปรับปรุงตรงไหนไปแนวทางใด นะครับผมก็พร้อมที่จะรับฟังครับ สวัสดีครับ